Do that one dance, baby. That one dance.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้นะคะ วันนี้มาคือมาเป็นทีมเลยนะคะ วันนี้มีผู้ออกช่องเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ชื่อว่า
ดาวเดือนค่ะ
น้องดาวเดือนนะคะ อันนี้น้องคำพองนะคะอันนี้น้องพวยหอมนะคะ อันนี้คือจะพลาดไม่ได้เลยเวลาถ่ายคลิปถ่ายกล้องจะวิ่งเข้ามาโดยตลอดเลยนะคะ วันนี้เราสี่คนนะคะ จะมาทำอะไรนะคะ เห็นบนหัวไหมนะคะ อันนี้นะคะเป็นขนุนนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาขึ้นต้นขนุนนะคะ เพราะว่าขนุนสุกแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นแล้วก็เอาไปผ่ากินนะคะ ว่าจะอร่อยไหมนะคะ เพราะว่า ต้นนี้นะคะซื้อมาจากประเทศไทยนะคะ แล้วก็เอามาปลูกเนาะแล้วก็คือเนื้อข้างในมันจะเป็นยังไงยังไม่เคยได้ชิมเลยนะคะ ปีนี้นะคะออกแค่2ลูกเองนะคะ และอีก1ลูกนะคะ ไปไหนแล้วพ่อ <laughs> อีกลูกนึงนะคะ มีคนขโมยไปแล้วนะคะ ก็คือว่าเราเป็นเจ้าของเรายังไม่ได้กินเลยนะคะ มีคนขโมยไปก่อนแล้วนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่แค่อีกลูกเดียวนะคะ บนต้นนะคะ วันนี้ก็คือว่ามันสุกแล้วนะคะ มีกลิ่นหอมมากนะคะ เดี๋ยวจะเอา จะให้น้องดาวนะคะ น้องดาวเดือนนะคะ ขึ้นไปบนต้นแล้วก็ไปขึ้นเอาขนุนนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปปอกกินที่บ้านนะคะ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะคะ ตั้งแต่ซื้อมาปลูกเนาะยังไม่ได้เคยได้ชิมรสชาติมันเลยนะคะ เพิ่งได้กินลูกปีนี้นะคะ แล้วก็ออกมาแค่2ลูกเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอดูกันนะคะ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะคะ ไปกันเลยตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้น้องดาวนะคะ ไปขึ้นต้น ขนุนนะคะ คือดีๆเด้อแล้ว พ้องกันหน้าเอาไว้เอามีดไปให้เราเลย อุ้ย <laughs>
ฮันแน่
ทีแรกน้องหอมว่าน้องหอมจะเป็นคนขึ้นนะคะ พอมาดูต้นมันเล็กนิดเดียวนะคะ ถ้าขึ้นไปเดี๋ยวกลัวว่าต้นมันจะล้มซะก่อนนะคะ เพราะตัวน้องหอมใหญ่เกินนะคะ <laughs> ถึงแล้วพ่อเอามีดยื่นให้ ดีๆเนอะไปเลยไปไปไปไกลๆไปดีๆเนอะแล้ว
แม่แมวลงมดก้มแม่แน่ ดีขาแล้วด้วย
นี่นะคะ ขนุน ได้กินปีแรกนะคะ
ทีแรกนะคะ
สุกแล้วหอมมากเลย พอตกมามันจะแตกไหมนะคะ รอดูนะคะ ไอ้ล้าวดีขาดวะนั่น
ขาแล้ว
ฮะ
จะตกจะแตกนะคะ
ติดตกไปเถอะไปไกลๆ ตก ปึ้ง มาแล้ว ลูกใหญ่มาก
ใหญ่มากนะคะ
<laughs>
ลูกอะไร
ชัว หอมยกมาด้วยยกหอมด้วย
พี่หมอ อันไหนนี่ไม่อยากหวยเนี่ยมันเป็นนั่นน่ะ
อ๋อ
เสียเอาพอแล้ว
หอมด้วยหอมด้วย หอมไหม หอมไหม
หอม
ไหนสุกไปโอ้โหกลิ่นหอมเลยนะคะเดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านเดี๋ยวเราเอาไปหั่นที่บ้านนะคะ
หอมเลย หอม
เราลงมาลงมา
ไอ้ดูมันเนี่ย
ใครบอกง่าหมากก็มีกันนะ ลงมาเลย
ลงไม่กบคุย
ลงไม่เป็นแล้ว
หาทางหวยนี้แบบนี้ใช่ไหม
ไม่เจ็บ
โอ้ยนี่นะนั่นขึ้นมา
ไม่เจ็บจัง
กันเงียบดิ
ลงดินนะเราเนอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยปักแล้ว
<laughs>
ไปเลยนะยกไปเดี๋ยวเราไปกินที่บ้านกันนะคะ เห็นเป็นสวนข้างหลังนี้นะคะจุดตรงนี้ก็จะเป็นที่ดินของที่บ้านน้องหอมเองนะคะแล้วก็ที่ดินมันว่างเปล่านะคะก็เลยให้แม่น้องคำพองทำสวนนะคะนี่ก็ให้แม่น้องคำพองทำสวนปลูกผักปลูกอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะพอได้กินอยู่เนาะ ส่วนข้างในนี้ก็เป็นต้นมะม่วงนะคะมีต้นมะม่วงของไทยนะคะซื้อมาปลูกแต่ไม่ได้กินเลยนะคะวันนี้ไม่ออกลูกเลยนะคะ2 ปีแล้ว <laughs> ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะคะ แม่น้องคำพองมาปลูกผักปีเดียวได้กินแล้วนะคะเดี๋ยว มีต้นมะเขือนะคะ ไปเลยนะคะเดี๋ยวตอนนี้จะกลับบ้านไปก่อนนะคะเราไปหั่นกินขนุนกันนะคะ ไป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 กลับบ้าน
ที่นี่ ไปยังไง
นี่นะคะเราก็ได้กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะที่เห็นบ้านนี้เป็นบ้านของน้องดาวนะคะเรามาหันกินที่นี่นะคะบ้านของน้องลาวเดือนนะคะน้องลาวเดือนเป็นผู้หญิงผู้ชายคะ <laughs> นี่นะคะอุปกรณ์ที่จะทำวันนี้นะคะอย่างแรกเราต้องมีน้ำมันนะคะอันนี้เป็นน้ำมันนะคะเพื่อที่จะเอาทานะคะเพื่อที่มันจะได้ไม่ได้ติดยางนะคะ กลิ่นหอมมาก แล้วก็ใช้ใบตองนะคะอันนี้คือเอาไว้เช็ดยางนะคะไว้เช็ดยางขนุนเนาะใบตองเมื่อก่อนนะคะที่ประเทศไทยอาจจะไม่มีนะคะแบบนี้เนาะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวจะเอามีดทาน้ำมันก่อนนะคะ ตัวยุ่งมาอีกแล้วนะคะ ตัวยุ่ง ยุ่งจริงๆเลย วันไปวันกาที่ไหนก็มา
No.
ไม่ว่าจะตามจะไปไหนนะคะ ตามติดตลอดเลยนะคะ น้องพวยหอมนะคะ <laughs> เอาน้ำมันทามีดนะคะ เพื่อที่มันจะได้ไม่ติดนะคะ ทาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะนี้จะมาหั่นนะคะ หอมมากแล้วยกใส่นี่แล้ว <coughs> หอมมากเลยนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าข้างในมันจะ รสชาติจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้เป็นอันนี้ซื้อต้นมาจากที่ประเทศไทยนะคะ ซื้อมาปลูกไว้นะคะ
ว้าว
ว้าเอ๊ะไข่เน่า
ว้าว
ว้า
ว้า
ว
ว
ยางมันบ่มีเนาะ ยางออกไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ
เอ้ย
นี่นะคะ ตรงนี้เราเอามาเพื่อที่จะเช็ดยางนะคะ มันออกได้ดีมันดีนะคะ มันเช็ดยางได้ดีมากเลยนะคะ ข้างในมันไม่ค่อยดีนะคะ ดู มันจะเป็นสีดำๆนะคะ ตรงเนี้ย ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะคะ แต่ก็กินได้อยู่นะคะ ไว้ครึ่งนึงก่อน
เอานำมา
นี่นะคะ เช็ดยางออกได้ดีมากเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ติด แล้วก็ไม่ติดมือเราด้วยนะคะ โอ้ ดูนะคะ อันนี้คือเป็น เมล็ดของเขานะคะ ใหญ่มากเลยนะคะ
โอ้ย
ว้าว
ว้าว
เอ๊ะดูที่นี่มันบดเนาะที่นี่มีนอนที่นี่มีเนื้อเนี่ย
มันรู้สึกว่า
โอ้ยแล้ว มอนมันเก็บไปต้มกินอะไรนะ
เอาไปต้มมันนะ
เหรอ
เอาต้ม เอาไปต้ม
เป็นบ้านนอกนี้นะคะ จะขายถ้าเขาหั่นขายนะคะ ก็จะเป็นขีดละ10 บาทนะคะเอาขีดไม่ใช่ขีดนะคะ ขีดหนึ่ง10 บาทนะคะ แต่ว่าน้องหอมไม่ได้ขายนะคะ น้องหอมชอบกินนะคะ ก็เก็บไว้กินอย่างเดียวนะคะ
ที่จะกุกนก
ถ้าประมาณนี้ก็น่าจะถ้าประมาณนี้นะคะ ก็5 บาทนะคะ ที่บ้านขายเนาะแต่ว่าไม่ได้ขายนะคะอันนี้ไปกินอย่างเดียวนะคะ ปกติซื้อกินแต่คนอื่นนะคะ แต่ว่าของเราออกลูกแล้วก็เก็บไว้กินเองนะคะ ไม่ขายนะคะ เก็บไว้กินเองนะคะ
ยังไม่พูดเลย อะไรไหนเนี่ย
<laughs> ดูนะคะ ใหญ่มากเลยอ่ะ อันนี้นะคะ ดู
นี่
ใหญ่มากเลยนะคะ อร่อยไหมแล้ว
อร่อยค่ะ อร่อย
ตกลงเป็นผู้หญิงผู้ชายกันเนี่ย
ผู้ชาย
ผู้ชายทำไมต้องพูดค่ะ อร่อยมาก แต่ว่า มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ อันนึงเกะออกมาใหญ่มากเลยนะคะ ดูคือแบบว่าอร่อยนะคะ มันเหมือนแบบที่ไทยจริงๆนะคะ รสชาติมันจะหวานกว่าด้วยซ้ำนะคะ เคยไปซื้อกินที่ไทยนะคะ ที่เขาแกะออกแล้วก็ชั่งขายนะคะ แบบว่าแพงมากเลยนะคะ แต่ว่ารู้สึกไม่ค่อยหวานเนาะแต่ว่านี้หวานจังเลยนะคะ
เอาพามาวะ
มันจะแตกต่างกันมากเลยนะคะ ของไทยกับของที่นี่นะคะ ถ้าของที่นี่มันจะเนื้อของเขาจะเป็นสีขาวๆนะคะ แล้วก็มันมีอยู่สองอย่างเนาะหมากล้างเปอร์ก็เป็นน่าจะขนุนเปียกหรือเปล่าเนาะ ไม่รู้ว่าที่ไทยเรียกเหมือนกันหรือเปล่านะคะ ที่นี่มันจะเนื้อของเขาจะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็กินมันก็จะเละๆหน่อยนะคะ แล้วก็มีแบบ แข็งๆก็มีแบบเละๆก็มีนะคะ แต่ว่าเนื้อของขนุนที่นี่มันจะเป็นสีขาวๆนะคะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นสีเหลืองทองเลยนะคะ อร่อย อร่อยมาก นี่เลยนะคะ ดูคือเม็ดเขาใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็ขนาด เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ หนังแบบนี้นะคะ <laughs> เขาเรียกอะไรไส้เหรอ ที่มันใหญ่ๆนะคะ แบบที่มันติดกับอันเนี้ย มันคืออันนี้มันอร่อยมากเลยนะคะ หวานกว่ารู้สึกว่าหวานกว่านี้อีกนะคะ อร่อยมาก นะคะ เงี้ยแก้กินนะเนาะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะอ๋ออร่อยครับ
<laughs> ขนุนนี้จะเป็นของโปรดของน้องหอมเลยนะคะ อร่อยมากชอบนะคะ ทุเรียนก็ด้วยนะคะ ทุเรียนกับขนุนนี่คือของโปรดเลยนะคะ ชอบกินนะคะ เวลาแกะออกแล้วมาแล้วก็ไปแช่เย็นนะคะโหอร่อยมาก
กินมากเลยมากนั่นมันจะร้อนมาก ทุเรียนทุเรียนทุเรียนกินมาแล้ว
น้องคำพองอะ เดี๋ยวก็จะแกะแล้วก็ใส่ตู้เย็นนะคะ แกะไว้มันหมดเลยนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันไม่อร่อย แกะออกไว้หมดแล้วก็ใส่ตู้เย็นกินเย็นๆอร่อยนะคะ
หมดแล้ว
ไม่มีอะไรจะทำแล้วนะคะ ก็ตอนนี้คือเราสองคนเราสามคนนะคะ จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย